พี่น้อง จนว่าเดือน เก้า สี่เดือนสิบแล้วก็ยังมีอันนั้น มีเห็ดปวกแดงอยู่ คนเข้ามาบางหัน ข่อยก็เลย <laughs> ต้องเว้าเสียงคอยนี่เด้อ โอ้ย นะ เห็ดปวกแดงยังมีออกท่านเห็ดปวกแดงเพิ่นออกอยู่นี่อัน เห็ดปวกจิกเพิ่นสิยังบ่ออกเลยจ้ะ ต้องให้รอให้ปวกเห็ดปวกแดงเพิ่นนี่ยุบซะก่อนจ้ะ ป๊าด ตีละ คนก็ได้ ขนาดเฮาบอกว่าอันที่สวนบุคคลก็ยังนางหน้าตาเสย เงือดไหลมีสวน ลุงเพิ่นเด้อจ้ะสวนลุงสวนป่าเพิ่น หาแล้วก็ไปแบ่งเพิ่นกินเนาะจ้ะถ้าได้ อ๋อพี่น้อง เป็นส่วนแถมมันน้ำข่อยโบ เฮ้ย เดี๋ยว ก่อนโอ้ เดี๋ยวจะมือบ่มา สมุยสมุย หันนอน จิ้มโทรศัพท์อยู่ โอ้ น้อง สวยไหมคะเห็ดปวกแดงเลยจ้ะ อ๋อออกบ้านก็ได้เห็ดปวกทันที เฮ้ย เพิ่นหังออกบ่หลายนะจ้ะหรือเพิ่นบ่ทันโผล่ก็บ่รู้จ้ะ ขาบ่ยาวเด้อจ้ะ ขาสั้นๆ วาสนา วาสนาเด้อพี่น้องโอ้ย ให้ถากกระได แต่ว่าเจ้าเป็นนุ่น โอ้ย บ่ได้อัน เตรียมบ่ได้ทายาเด้อพี่น้อง ไม่ได้เตรียมอะไรเลย คิดว่า เขามาซองมึงซื่อเนาะ มือได้กับมือนั้นถ้าเตรียมมาเพิ่นบ่พอพี่น้องมือได้เตรียมถุงมือเตรียมยาฉีด กันยุงมา เพิ่นบ่ให้พ่อเด้อจ้ะ <laughs> บ่ต้องเอาเหรียญเฮาที่เผลอ เห็นอยู่ผุนดอกหนึ่งพี่น้อง ฮ้อนออกเต็มสวนนี่คือสิคักเนาะ โอ้ยดอกนี้สวยจ้ะ โอ้ย ไปเหยียบหัวเพิ่นออกละบาดนี้ โอ้ยยุ่งกับพ่อยุ่งบาดนี้ มันจะเอาข่อยคักเนาะ เก็บเห็ดปวก ได้แค่นี้ก็ดีใจสุดซึ้งแล้วพี่น้อง แกงหนึ่งถ้วยหนึ่งก็อิ่มแล้วจ้ะ เอาไปได้หาซื้อหาขายเนาะ โอ้สุกบกสิกเด็กขึ้นมาอีกนี่ มาหาเห็ดปวกจิกได้เห็ดปวกแดงเสย เพิ่นบ่ทันออกดอกค่ะต้นเห็ดปวกแดงเพิ่นออกเนาะค่ะ โอ้ย ได้หลายดอกจ้ะพี่น้อง ประมาณสิบกว่าดอกนี่ละ หามึงอีกก่อนเด้อ ไข่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ตื่นกัน โอ้ยแปลกอีหลีเห็ดไข่หายากอีหลีปีนี้ พออีกแล้วจ้าเห็ดไข่ เก็บเห็ดปวกแล้วก็มาเก็บเห็ดไข่ต่อ ว่าได้ตื่มกันเนาะ เห็ดไข่ก็แกงได้ค่ะ แกงร่วมใส่กับเห็ดอื่นก็ แซ่บดีจ้ะ ดอก บ่ค่อยสมบูรณ์ ว่านก็มาแต่ก็บ่พอกัน บ่เป็นหยังจ้ะ ยังสวยอยู่ด้านที่เพิ่นสวยเนาะจ้ะ เอาไปแกงใส่กัน ไปวัดเด้อถึงหนาเทศกาลไปวัดละพี่น้อง <laughs> บุญเข้าสาดเข้าประดับดินเข้าสากเข้าประดับดิน บ้านเฮาเนาะจ้ะ บุญเดือนเก้าเดือนสิบ เฮ็ดบุญหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจ้ะ ประเพณี โอ้ย ผู้ใดมาเตะเนาะ ลมแข็งแมงอยู่นี่ ประเพณีโบราณแต่นานมาจ้ะพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำเพิ่น โอ้โหพี่น้อง มันละอยู่ ในใบไม้ใบหญ้าไปจังสัน เฮ็ดไข่ด้วยจ้ะนี่ แม่บ่เห็นเพิ่นโผล่หน่อยๆนี่ขึ้นมานี่บ่เห็นเด้อจ้ะ ว่านก็ย่างไก่จ้ะ บ่เห็นเพิ่น อยู่น้ำกันสองดอกเจดี ไปเอามาสิพ่อปนไปวัดพุ่นตัวจ้ะพี่น้อง สิแยกอัน ร่วมอันว่า แยกถ้ำ แยกร่วมโอ้ย ร่วมเบาเนาะ แยกถ้ำเฮ็ดไข่กับสิปน ต้มหน่อไม้แน่เนาะที่เราหากันไป ต้มหน่อไม้แล้วก็ ตำแจวเห็ดไข่ ไปวัดแล้วก็แกงเห็ดปวกโอ้ย ครูบาเพิ่นก็สิ ได้ฉันแนวอาหารบ้านเฮาคือสิถือใจอยู่ดอกจ้ะ กอหน่อไม้ก็มีจ้ะ โอ้ย อันนี้เดี๋ยวมาเมืองทางนี้ว่าแม่นเห็ดบ่แม่นตัวสั่น ย่างมาซื่อๆตัวนี่ ฝนหยุดตกน้อยหนึ่งก็ ออกมาป่า โอ้ยหาแต่พ่อ เห็ดไข่สองดอกนี่เลยพี่น้อง บ่ค่อยสมบูรณ์ดอกแมงเจาะหลาย นี่เนาะจ้ะ ไข่สองดอก โอ้ยเห็ดหยังก็บ่เกิดพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นนี่ละสองดอกนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดไข่โอ้ ถือฝนดอกบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดค่อยเอง พ่อก็เป็นของเจ้าของแล้วเนาะ